กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับเรากันอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่กันในแมป เป็นพยาบาลของ Roblox นะคะ วันนี้เราจะมารับบทเป็นพยาบาลท่านหนึ่ง แล้วก็เราต้องช่วยคนไข้ อ่ะ เอาคนแรกมาเลยนี่ เฮ้ย เราเป็นพนักงานดีเด่นด้วย เออ แกเลิศมาก เอาล่ะ เออมาค่ะ คุณ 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 คุณคนไข้เนาะ ตามมาทางนี้เลยนะคะ เออ อันนี้คือเล่นไม่เป็น เอาไปเปลี่ยนทำไมก่อน อ๋อ ลืมกด โอ้ย แล้วฉันก็ยืนงงตั้งนาน อะไรอะ Send to ซี ที ซี ที แปลว่าอะไรวะ เออ ตอนนี้คนไข้เราก็หายไปไหนไม่รู้เลยคะ เออ เอาคนต่อไปมาค่ะ อ่า ตามมานะคะ ตามมา อ่า คนไข้กลับมาแล้ว เออ ตามมาค่ะ ตามมา ตามมาเลย อ่า นอนไปก่อนนะคะ เออ คนไข้เขาต้องการอะไรไม่รู้ค่ะ เป็นก้อนๆ ก้อนๆ คล้ายๆผ้าพันแผลเลยนะคะ เออ อีฉันก็ไม่รู้สิว่ามัน อยู่ตรงไหน และ และทิ้งอะไร อะไรอะ อินเตอร์คอม เลสปอน สเปติก เพสโต นิก ถ้าอ่านผิดขออภัย ขอโทษสังคม อะไรแค่นี้อ่ะ เครื่องอะไรไม่รู้ เหมือนเคยเห็น ทางไหนวะ อันนี้ปะ อันนี้น้ำเกลือ ใช่ไหม เออ ใช่ คือ เออ เออ แบบนี้ก็แปลกๆเนาะ แบบว่าทำไม คนไข้ถึงต้องสั่งเราว่ามีอะไรให้เราทำ อะไรประมาณนั้น ฉันก็แอบงงอะ แล้วเราก็กดมาเรียบร้อย แล้วฉันก็กดไม่เป็นไง แล้วไปกดซ้ำทำไมอะ ได้สองอันเลยเนี่ย นี่ค่ะ เอาไปรับประทานซะนะคะ อ่ะ อะไรมันเตือนอีกก็ไม่รู้นี่ เอาล่ะ ต่อไป แปลว่าเราต้องหยิบอันนี้มาใช่ปะ อ่ะ หยิบก็หยิบไป เขาต้องการ เอ้า ต้องการขวดสีชมพู อ่ะ อันนี้ใช่ปะ มั้ง มา เอาละ เอาไปให้เขากินกันนะคะ กินยาไปค่ะ แล้วก็ยาเหลือง ยาเหลือง เบตาดีนคล้ายๆกันเนาะ อ่ะกดผิดอีกแล้วงงมาก ยาสีเหลืองๆน่าจะเป็นเออไอ้นี่ หรือเปล่า อาจจะใช่นะคะท่านผู้ชม อ่ะมามามา เอาไปกินอีกรอบค่ะ ขวดเขียว ขวดเขียว แล้วเราก็เดินไปกลับอย่างเงี้ย งงอ่ะ เออ แอบงงนะ แล้วเราก็เดินไปกลับไปกลับ ยาสีเขียวมาแล้วค่ะ เอาไปกินนะคะ น้ำเขียวเนาะ น้ำเขียว น้ำเขียวคล้าย เออ คล้ายหน้าพี่เลยค่ะ น้ำแข็ง อ่ะ อยู่ตรงไหนล่ะทีนี้เออ ฉันก็แอบงงเล็กๆน้อยๆ อ่ะ สวัสดีค่ะ คืออะไรไม่รู้เนาะ เอิ่ม ในนี้ก็ไม่มีว่ะ มันอยู่ไหน อีฉันแอบงงนะคะเนี่ย เราก็ช่างคนไข้คนนั้นไปก่อนค่ะ ช่างหัวมันไป เนาะ อ่ะ แล้วก็เดินเหยียบหัวพยาบาลอีกอะ คนไข้ข้างอะท่านผู้ชม เออ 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 ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะคุณพี่นะ ใจเย็นนะพี่นะ ใจเย็นๆนะพี่นะ ยาเหลือง ยาเหลืองแหลมๆ ยาเหลืองสีแหลมๆ ฮะ ฮะ ยาแหลมๆสีเหลืองเหลือง เอาละอันไหนวะ อ่ะเปิดทำไมนี่ <coughs> ไอนะคะ ไอ I love you อ่ะแล้วมันอยู่ไหนวะ กันแล้วฉันไปหาจากไหนล่ะ ยาแหลมๆสีเหลืองเหลือง คืออะไรอ่ะไอ้เขาจะโดดตึกตุยเปล่าวะ อ่ะพี่พี่พี่ต้องการอะไรพี่ อ่าส่งไปเรียบร้อยแล้ว เย่ อ้าว คนไข้ข้างหรือเปล่านั่นน่ะ ก็ไม่ข้างนี่ เอาใหม่นะคะ เออเก็บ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 กวาด โอ้โห เราเป็นทุกอย่างมั้งเนี่ย อ่ะทำไมไม่ทิ้งให้วะ อ๋อ ทางนี้ โอ้ อ่ะแล้วก็เอามาเปลี่ยนนะ ปึ้ง เออเราต้องไปไหนต่อ อ่ะ ไปดูคนไข้ อ่ะแปะแปะแปะ เก็บกวาด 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 ได้แค่เก็บกวาด อ่ะไปทิ้งถังนี้อีกแล้วเออใจเย็นๆ อย่าเออ อย่าเพิ่งเออเนาะ รู้ว่าทำงานหนัก อันนี้อะไรอีกล่ะเนี่ย ว้าว เงินเดือนออกแล้วท่านผู้ชม ได้หกสิบบาท เอามาทำไม ซื้อก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่จานหนึ่งยังไม่ได้เลย พูดจากใจคนชอบก๋วยเตี๋ยว เออ เออ คนไทยไปเรื่อยจริงๆนะคะ เอาละค่ะ วันนี้จะมาปิดคลิปแล้วนะคะ ขอส่งท้ายด้วยกัน ลายนิ้วมือไม่ใช่ธรรมดา เป็นตาคือยากัญชาไม่ติดยาไปมาใจบิดมา วันนี้ก็ขอจบคลิปไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนชัวร์ป้าบ แม้จะมาแบบคอมเมนต์ร้อยคนเราก็อ่านครบ มา ก็บ๊ายบายนะคะ